รุ่นก่อนสมัยก่อนก็คือเป็นการรดน้ำหรือว่าการปลูกผักใช้แคงหรือช่างโลงชนิดหนึ่ง พอขยับมาประมาณสัก10 กว่าปีพอมารุ่นผมก็ใช้เป็นระบบ ให้น้ำทางเรือ เรือรดน้ำเป็นเขา แต่ก็คือปัญหาหลักๆของการรดน้ำการใช้พลังงานหรือน้ำมันหรือว่าการ ระยะเวลาหรือการให้น้ำผักมากเกินไป แล้วก็ใช้คนงานและระยะเวลาที่มันมากกว่าที่เราต้องการ
จังหวัดปทุมธานีมีพื้นที่การปลูกผักเนี่ย ราวๆ 20,000 ไร่นะครับในพื้นที่ของอำเภอเนี่ย หลักๆก็จะเป็นอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วอำเภอสามโคกแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นอำเภอหนองเสือ นะครับผักที่ปลูกเป็นหลักๆเนี่ยจะเป็นประเภทผักใบครับเช่นผักกาดหอมคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งกะเพราโหระพาจังหวัดปทุมธานีเนี่ยครับมีการจัดตั้งนะครับกลุ่มแปลงใหญ่ ที่เป็นแปลงใหญ่ผักนะครับ2แปลง คือแปลงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือแปลงใหญ่ผักตำบลบางเตยอำเภอสามโคกนะครับและอีกแปลงหนึ่งก็คือแปลงใหญ่ผักของตำบลบางหลวงอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับและในปี 2566 นะครับก็มีแผนที่จะก่อตั้งแปลงใหญ่นะครับของอำเภอลาดหลุมแก้วขึ้นมาอีกหนึ่งแปลง จากการรวมกลุ่มของเกษตรกรเป็นแปลงใหญ่นะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงโอกาส ของทางราชการหรือหน่วยงานภาคีต่างๆที่เข้ามาสนับสนุน โดยแปลงนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการเกษตรแบบเชิงพื้นที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้น้ำโดยระบบสปริงเกอร์ในยุคนั้นนะครับแล้วก็ทำให้ มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการใช้ระบบน้ำ มาประจวบเหมาะกับโครงการระบบใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าที่ลงมาณแปลงนี้ทำให้เกษตรกรเนี่ย ได้รับ งบประมาณสนับสนุนก่อเกิดประโยชน์ แก่เกษตรกรในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพัฒนาคุณภาพต่างๆจนปัจจุบันเนี่ยแปลงนี้เป็นแปลงที่ถือว่าเป็นแปลงที่ใช้ในการศึกษาเรียนรู้นะครับให้กับเกษตรกรในแปลงใหญ่
วันนี้พามาดูอีกที่หนึ่งนะครับที่สำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานีได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตร ในโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นา ซึ่งโครงการนี้นะครับได้มีโอกาสไปอบรม หลักสูตรเข้มนะครับ5วัน หลังจากที่เราได้ไปอบรมมาเนี่ยนะครับ ก็นำความรู้จากการอบรมเนี่ยมาต่อยอดให้กับเกษตรกรในกลุ่มผักแปลงใหญ่ ซึ่ง ในกลุ่มผักแปลงใหญ่นะครับ จากเดิมเนี่ยเราอบรมเกษตรกร 50 ราย ซึ่งคัดเลือกเกษตรกรที่มีความสนใจนะครับ ที่มีความพร้อมที่สามารถจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ วิธีการเลือก หัว จ่ายน้ำเนี่ยให้เหมาะสมกับพืช ก็คือสามารถออกแบบติดตั้งอุปกรณ์ กับพืชได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเกษตรกรที่มาอบรมความรู้ตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปต่อยอดให้กับกลุ่มหรือสมาชิกในชุมชนข้างเคียงเนี่ยได้เอาความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่นะครับ เกิดประโยชน์ให้กับชุมชน อีกส่วนหนึ่งนะครับ โครงการตรงนี้นะครับที่เราสามารถเอามาทำให้กับเกษตรกรใน กลุ่มผักแปลงใหญ่ได้เนี่ยก็คือ เกษตรกรได้ประโยชน์จาก ระบบน้ำตรงนี้ ค่อนข้างที่จะสูงมากเลย ประหยัดด้านเวลานะครับ ด้านต้นทุนเหลือเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยณวันนี้นะครับต้นทุนมันด้านการปลูกผักหรือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันแพงมากนะครับ เราเองเราลดต้นทุนอย่างชัดเจนได้เลย ก็คือถ้ามองถึงด้านพลังงานน้ำมันแพงมาก เปลี่ยนจากระบบพลังงานมาเป็นไฟฟ้า ซึ่งใช้ระบบน้ำเป็นมินิสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราใช้ไฟแค่ 9 บาท ถ้าเปรียบเทียบกับเกษตรกรจากเดิมเนี่ยเปรียบเทียบ 4 ไร่นะครับ ใช้ น้ำมัน 1 ลิตร 40 บาท แต่ใช้ระบบมินิสปริงเกอร์เนี่ยแค่ 15 นาที ซึ่งเหลือแค่ 4 บาทเองครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่จังหวัดปทุมธานีเราเนี่ยเล็งเห็นแล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ
ตั้งแต่ผมมาปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบมินิสปริงเกิลนี้ ก็ทำให้ผมล่นระยะเวลาจากเมื่อก่อนใช้เรือรดน้ำ ทั้งขนาดนี้ใช้ระยะเวลา 2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ แต่พอมาใช้ระบบมินิสปริงเกิลนี้ ย่นระยะเวลาจาก 2 ชั่วโมงแค่ใช้แค่เพียงแค่ 15 นาทีก็จบทั้งขนาดเพราะเปิดทีเดียวได้ทั้งแผง
สำนักงานเกษตรอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมต่างๆ โดยมุ่งหวังเป้าหมายสูงสุดคือ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรค่ะ